ไม่มีใครเขาจ้างคนมานั่งเฉยๆหรอกไม่ผ่านทดลองงานอยู่แล้วที่ทำงานได้ก็มักได้รับงานเยอะธรรมดาไม่แปลกเพราะเขาทำสำเร็จไงแล้วหัวหน้าเขาก็จะอยากใช้ใครเขาจะอยากใช้คนที่ทำอะไรก็ทำให้สำเร็จอะไม่มีหรอกเขาก็อยากใช้คนที่ทำได้บางคนชอบนะที่จะเติบโตในการทำงานเพราะว่ามันคือการเดินทางแต่บางคนไม่ชอบอ่าไม่ทำแล้วเขาจะด่าเราหรือเปล่าเขาจะไล่เราออกหรือเปล่ามีงานอะไรที่มันท้าทายงานที่เป็นปัญหางานที่คนอื่นเขาไม่อยากทำพี่ทำหมดเลยพี่เอาหมดเลย พี่รู้ว่าในอนาคตพี่ต้องการอะไรและพี่ต้องการเติบโตไปยังไงพี่อยากเรียนรู้ให้มันทุ่มเทเวลาหนึ่ง สอง สามปีแค่นี้ไม่เกินนี้แล้วต่อไปก็คือเอาสิ่งที่เราทุ่มเทแล้วก็เรียนรู้มาเนี่ยมาสร้างแต่คนที่ทำงานแบบไม่ทุ่มเทอะไรเลยไม่ผิดนะเป็นเรื่องธรรมดามากก็ใช้ชีวิตไปกินเงินเดือนสิ้นเดือนทำงานถึงแค่มาตรฐานขั้นต่ำเหมือนผ่อนบัตรเครดิตขั้นต่ำสิ้นเดือนก็รับเงินเดือนแต่อีกสามปีผ่านไปห้าปีผ่านไปบางคนก็ยังอยู่ที่เดิมให้คนอื่นเขามองว่าเราแก่แต่ตัวไหมล่ะหรือว่าจริงๆแก่แล้วมีวิชาแก่กะลาแก่ลายคามเคยได้ยินไหมถ้าเราไม่รักษาแม้กระทั่งสิทธิของตัวเองบ่นไปก็มีประโยชน์การลงมือทำมันอยู่ที่เราอะมือก็มือของเราเองสมองก็สมองเราเองถ้าเราไม่ต้องการลงทุนที่นี่เราก็ไปลงทุนที่อื่นไม่งั้นคุณก็ปฏิเสธงานไปดินี่คือสิ่งที่คุณต้องทำเหมือนกัน